เค้กได้อ่ะพี่สาวช่วย
ไปลงมือนะ
นี่ กลับมาแล้วฮะทุกคน we back
ช่วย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 มา
it's cake time นี่
แล้วมีอะไรที่เป่าเป้กินได้บ้าง
เค้กข้างในอ่ะ ลองดูเนื้อข้างใน นี่ก็ไม่เคย
เอาโชว์มาค่ะ
อะไรให้เขาชิม
นี่หนูเลยนี่นี่นี่ค่ะนี่หนูเลย
ครั้งแรกนะคะ ของการกินเค้กของเป่าเป้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้พี่อันนี้ไม่ได้ อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ได้ เค้กอย่างนี้ได้ลูก
มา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 
อืม
เป็นไงรสชาติเป็นไง
คำเล็กๆหน่อยคำเล็กๆ
เป้เป็นไง รสชาติเป็นไงเฮ้ยพี่เลี้ยง
คำเล็กๆหน่อยนะมันเป็นมันมันเป็นผงมันเป็นแบบฝ้ายอ่ะ
take over เบาๆเล็กๆอืมแต้มๆเดี๋ยวเรานะคะจะมีให้เป้นะคะ
จะไปไหนจ๊ะ หนูเลยจะไปไหน
จับค่ะว่าเป้เป็นอาชีพอะไร พี่เปาเป็นไงคะเค้กเป็นไงคะ How was it everything คะพี่เปาเลือกกินตรงส่วนไหนคะ
เค้ก Baby Love เปากินยัง
เอ้ยเยอะไปไหมพี่บี
อร่อยไหมคะ
ลูกฉันจะแพ้ไหมเดี๋ยวคืนนี้ก็รู้
อย่าคำใหญ่มากนะติดคอ
<laughs> ไม่ได้ให้กินอย่างอื่นป้า ให้กินแต่เนื้อเค้กป่นๆ น่าจะไม่ติดคอ ฟันเต็มปากแล้วตอนนี้ แอะแอะอันนั้นกินไม่ได้ค่ะ
อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
โอเค
แวแวแว
นี่นะคะ มีนี้ด้วยนะคะนี่แอบเห็นนะคะ
Baby Love ดีกว่า
เค้กอร่อยนี่ ตาม อันนี้มันของขวัญนะคะอ่ะป๊าป๊าจัดเร็ว ดูซิว่าลูกจะเลือกอะไร เดี๋ยวเราจัดนะคะ
หมายถึงป๊าป๊าจับแปลว่า
ไม่รู้หนู
เดี๋ยวจัดเตรียมจัดไว้งานจัดไว้ตรงไหนดี
จับไว้แล้วมาเลยพร้อมแล้ว
จัดไว้ตรงนี้เดี๋ยวต้องเรียงก่อน
อ๋อไม่แล้ว
Baby Love
เดี๋ยวเรานะคะจะมีการจัดนะคะ นี่เดี๋ยวป๊าป๊าจะจัดให้ดูนะคะ จัดให้เป่าเป้เลือกว่าเป่าเป้เนี่ยจะเป็นอะไรในอนาคตนะคะ
นี่คือ
เรามีเรามี
ศิลปินวาดรูป
ศิลปินเรามาทายกันดีกว่าว่าอะไรนะคะ
เกมเมอร์เกมเมอร์มาดูดิ
เกมเมอร์เกมเมอร์
เป็นเกมเมอร์นะ
ตะหลิวค่ะ ไม่ใช่ตะหลิว
บีไทยตะหลิวอะใครทายอะไรเท่าไหร่คะ การพนันเกิดขึ้นแล้วลูกที่ฉันเก็บอะไรกินที่ backdrop หรือเปล่าคะคุณ
เขาจะใส่เหรอเป้
ใช่
มีคนบอกว่าให้เป่าเป้จับเลขด้วย
หยิบแบงค์
จับเลขด้วยเหรอ
จับเลข พี่เปากินเค้กอีกไหมคัพเค้กไหมลูก
ลอง
เอาอีกไหมจ๊ะ
เป้เอาอีกไหม เป้ไม่ชอบกินของหวานหรอ
อ่ะเป้ไม่เอาแล้ว
เป้ไม่กินเค้กหรอ เป้ชอบขนมเป้มั้งเอาขนมเป้เป้กินไหม
อ่ะเดินไปเดินไป
แบงค์นี่คืออะไรเป็นนักบัญชีเหรอ
ยังนะยังนะเรายังไม่จับ ฮะ
เป็นบัญชีเหรอนักบัญชีเหรอ
เป็นนักธุรกิจ
เดินเดินหนูเลยจ๊ะ
อย่าเพิ่งให้เป้เดินมาตรงนี้
จริงๆควรวางอยู่ที่โล่งนะ
ใช่ต้องควรวางที่โล่ง
ไม่งั้นตาเขาลายนะ
ใช่ใช่
ไม่อร่อยอ่ะพี่แบงค์
เดี๋ยวเรา
ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินที่อย่างอื่นเปล่า
อยากกินเค้กส่งมาให้ด้วย นี่หรอ ไหวหรอ นี่ Happy Birthday หลานยังส่งเงินมา เป้คะมีความสุขไหมอาจจัดกัน
อันนี้ไว้สำหรับอะไรอ่ะ
ดีเจ
ดีเจเหรอ
มาแล้ว
เผื่อเธอเป็นดีเจอ่ะรอเลขใช่ไหมคะเผื่อจะออกสักงวดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวรอนะคะ
เฮ้ยมีมีแบบอะไรที่แทนแบบไป
แล้ว
นาซาอวกาศอะไรอย่างงี้ป่ะอยากรู้อะ
เอามาดิไอ้พวกแบบไอ้อะไรนะ มีมีหมวกไอ้ astronaut อยู่ในเกสนี้ไพ่ไหมเอาไพ่
เอาไพ่จะได้เปิดแบบเปิดคาสิโน
<laughs> เอามาให้ลูกจับไพ่ดิดูดีกว่า
ถูกกฎหมายในเมืองไทย
เผื่อเป้แบบจะไปเป็นแบบ เป็นนี่นักเล่นไพ่มืออาชีพ
หมวกอันนั้นอยู่ไหนอะเก๊
ทุกคนทายกันมาค่ะว่าอะไรเอ้ยเรามีเกมไหมถ้าสมมุติว่าใครทายถูกเราเราให้อะไรดี
หาหมวกไอ้นาซาก่อน
นี่เก๊นี้เก๊ล่างสุดนู้นเก๊ล่างสุดตรงนู้นพ่อดูมือแม่
เนี่ย
เก๊ใสใช่ครับ เป็นอะไรดีเรามีของขวัญแจกให้ไหม หมวกขาวๆใสๆนั่นแหละพ่อเจอไหมเออ หมวกที่คุมคุมวันนั้นที่คุณกิฟให้ซักอะอยู่ที่ไหน
โอ้ไหนคะ
ไหนวะ
หมวกคุมใสๆอะ
มาหาได้ไหมเดี๋ยวพี่ถือไลน์ดิ
อ่ะพ่อถือไลฟ์
ไม่ว่าน้องจะจับอะไรเปล่า
ถ้าใครทายถูกเรามีอะไรดีแจกของอะไรดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเป้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แจกแอล เอส Drink ไหมหรือแจก เบียร์ drink แจกอะไรดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
แจก แอล เอส Drink ไหม ไปเหมา
รอก่อนรอก่อนเขาจะลงไปจ่าแล้วค่ะ
แอล เอส Drink แคตตี้ให้เอาไหม
เขาจะลงไปจับแล้วเขาไม่ไหวแล้วเร็วเร็วเร็วแม่
ไม่ว่า
เดียวกันเดียว
ไม่ว่าจะจับไม่ใช่อันนี้ก็อันนี้สองอย่าง
อย่างอื่นก่อน บอกแม่ไปเล่นอย่างอื่นก่อน
ตะหลิวมีว่าตะหลิว
ไม่ว่าอันนี้ก็อันนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่ว่าเขาอาจจะจับสีนะ มันมันดูด
พ่อหนูเอาน้ำมาพอดีแล้วเพราะว่าไว้ไว้
ดึงดูดมาก
for for the artist
อวกาศ
ไปไปดาวอังคารเหรอไปไปไปโอเคพร้อม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยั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 งไม่จับ
เมื่อไหร่อ่ะ
เขาจะไปแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมแล้วค่ะ
รอก่อน ยังพาไปเล่นตรงอื่นก่อนเล่นตรงอื่นก่อนนู้นไปเล่นในห้องนู้นดูสิเล่นในห้องนู้นมีอะไร
เอาเลยมาดู โอ้ห้องโน้ห้องโน้เต็มเลย
เดี๋ยวก่อนแม่จะให้ทุกคนทายก่อนอาเป้กินเค้กอีกไหม
จริงๆไหมคะ
อะเค้กอีกไหมคะเล่นเค้กอะแม่ให้หยิบเค้กเล่นได้ระวังทิ่มมือให้ทุกคนทายก่อน
เอาไหม
ให้ให้คนทายก่อนนะคะเพราะว่าถ้ามีคนทายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอาจจะแจก แจกอะไรดีทุกคนอยากให้แจกอะไร
เขาไม่ชอบกินเค้ก เขาชอบกินของหวาน
จิตรกรหนังสือเปาอย่าเอานี้มาสิลูก
เอาไหม ไม่เอาไหม
เปาอย่ามาระบายอย่างนี้สิลูกเอาไว้เขียนไม่ใช่หรอ
ไม่เอา
ทุกคนคิดว่าอะไรคะแคตตี้ อุ๊ยแคตตี้มามาไลฟ์กับพี่เราแคตตี้พี่กำลังจะเล่นเกมแคตตี้แจกแจก แอล เอส Drink ได้ไหมนี่นี่นี่ ทำยังไงอ่ะจะชวนแคตตี้มา นี่นี่ไม่เป็นไรนี่เมียกดไปไม่รู้แคตตี้รับเปล่า
ฮัลโหล
มาแล้วแคตตี้ แคตตี้
พี่กีไปแจกอะไร
แล้ว สวัสดี
พี่กำลังจะไลฟ์เป่าเป้
กำลังจะชงกินพอดีเลยอ่ะ
นะแคตตี้มา
เอากำลังจะกินเหมือนกัน Happy Birthday เป่าเป้ครับ
สวัสดีค่ะ
จากอะไร
เป่าเป้ แคตตี้พี่กำลังจะเล่นเกมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เก็บไปก่อนไปเดินตรงอื่นก่อน
เล่นเกมอะไรครับ
พี่กำลังจะเล่นเกมให้เป่าเป้ จับถ้าถ้าถ้ามีคนชนะแล้วเดี๋ยวพี่ให้เอิงเช็ค กี่คนอะไรอย่างเงี้ยแจก แอล เอส Drink ให้เขาไปลองได้ไหม
มามามาแจกเลยพี่กิฟต์โอ้โหเป่าเป้น่ารักมาก
ให้กี่คนให้กี่คน พี่ช่วยขายของให้กี่คน
เอากี่คนดีห้าคนไหม ห้าคนไหมจะได้ห้ารส
ห้าคนไหมนะน้องเอิงคอยดูใครที่ทายถูกห้าคนโอเคไหม
อ่ะห้าคนขำๆ มาครับมา
โอเคไหม ใครที่แล้ว เราจะดูยังไงดีล่ะคะคนที่ทายถูกเราจะดูยังไงดีตอนนี้เราดูไว้เลยนะ
เราเห็นใครก่อนแล้วใครถูก
เออเราเห็นใครก่อนแล้วทายถูกก็คนนั้นพี่มีนะ
เดี๋ยวช่วยดู
อ่ะแคตตี้ช่วยดูนะพี่มีนะจิตรกร
นี่มีแจก แอล เอส Drink อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ต้อง
PaoPao อย่าเพิ่งล้างสิลูกเดี๋ยวมันเปียกให้น้องหยิบลูก
ให้น้องหยิบก่อน
โอเคเดี๋ยวแจกนะคะใครได้เดี๋ยวแจก
นี่ค่ะของรางวัลของเรา
โอเค แอล เอส จริงนะคะเดี๋ยวแจก วันนี้วันนี้พี่ก็กินนะ เนี่ยพี่มีปาร์ตี้อยู่ที่บ้านพี่ ดูพี่กินกุ้งกัน
นี่ โอ้โหน่ากินมาก พี่กิฟไม่กินของหวานแล้วที่กิน
พี่กินกุ้งแล้วพี่ก็กินนี่
แอล เอส Drink แทน
ยูสุแต่พี่ไม่มีน้ำหวานเลยพี่ไม่มีน้ำหวานผัวพี่ ชงน้ำหวานให้กินนี่
กินนี้แทนครับ
ผัวพี่ชง โกโก้ให้กิน
โอ้โหคาตี้ก็กำลังชงอยู่รอแป๊บจะได้ปาร์ตี้ชานม
เออนี่
กำลังชงพอดีเลยจ้า
ป้าชงให้แม่
รสอะไรครับ
โกโก้โกโก้
โคโค่ อร่อยมากเลย
โกโก้ใส่น้ำแข็งนี่ของพี่
ขอเช็ดพื้นบ้าง
ด้วย
โอเค เดี๋ยวจะบอกสตาร์ทนะคะทุกคนคิดไว้ก่อนอย่าเพิ่ง แคตตี้
เดี๋ยวพี่แคตตี้จะให้ แอล เอส Live เหรอ
ใช่
ใจดีจัง
มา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 
อร่อยมากเลยแคตตี้
อร่อยมากพี่กิฟทุกคนแบบว่าชอบมากนี่จะทำรสเพิ่มจะทำรสนมกล้วยนมเมลอนเพิ่ม
พี่ชอบมากคือ
แคตตี้ดูบ้านพี่
คือ ตอนนี้กินแบบกินแบบน้อยลง
วางไว้เต็มเลย
ดีใจ
เลยอ่ะ
นี่พวกพี่แบบกินจริงอ่ะ
พี่แคตตี้
พี่กิฟลดหนึ่งโลแล้วใช่ไหม
น้ำหนักพี่ลงหนึ่งกิโลอ่ะ น้ำหนักพี่ลงหนึ่งโลอ่ะ
พี่ก็ลงพี่ลงโลนึง
พอของหนูลงมาศูนย์จุดห้าตอนเนี้ย นี่นี่เฮ้ยเราแก้วเหมือนกันป่ะพี่กิฟ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมแก้วเหมือนกันนะขายเลย
เฮ้ย ตรงกันเลยอ่ะ
หนูชงแป๊บ
อันนี้เจ้าของนะคะ คือน้องแคตตี้นะคะ เออเขาเป็นเจ้าของนะคะพี่พี่
สวัสดีค่ะ
ช่วยเขาขายของนะคะ ไม่มีอะไร
โอ้ยอันนี้ทุกคนใครติดน้ำหวานนะคะ เป็นตัวช่วยคนติดน้ำหวานได้ดีมากๆนะ ปกติชานมไข่มุกแก้วหนึ่งสามร้อยแคล อันนี้ยี่สิบห้าแคล ถ้ากินอันนี้แทนก็คือผอมลงแน่นอน
ค่ะ แล้วตอนนี้ขายยังไงพี่แคตตี้มีโปรโมชั่นอะไรไหม
มีโปรถ้าใครดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ เอาไปเลยค่ะ ส่งฟรีนะคะ สั่งกี่กล่องก็ส่งฟรีนะคะ แล้วก็ซื้อห้ากล่องแถมหนึ่งกล่อง ซื้อสิบกล่องแถมสองกล่องนะคะ แคปไลฟ์นี้ไปเลยส่งฟรีทุกคนเลยค่ะ อร่อยมากเนี่ยเดี๋ยวชง
ว้า ว
ค่ะ
ด้วยโกโก้
ใช่ถ้าใครนะตอบคำถามไม่ถูก
จะบอกว่าโกโก้โซเอา
ตอบคำอุ้ยวิกผมฉันจะล่วง วิกฉันจะล่วงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิกก่อน แคทพี่ใส่วิกอะน่ารักไหม
โอ้ยน่ารักมาก
อ๋อมีคนบอกอร่อยทุกรส เดี๋ยวถ้าใครนะคะ ตอบคำถามไม่ถูกนะคะ ก็รีบไปซื้อนะคะ แคปอันนี้ได้นะคะ ของน้องแคตตี้นะคะ คือมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ มันเป็นน้ำนะคะ
ไม่ใช่
ที่กินแล้วทำให้เราไม่อ้วนนะคะ บอกเลยว่าดีมากอร่อยมากพี่แคตตี้ชงรสอะไร
ปลอดภัยนะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ไม่ใส่ยาลด น้ำหนักนะทุกคน
แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ มีคุณค่าในนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบ
มีวิตามินมีโกจิเบอร์รี่มีไฟเบอร์ช่วยคุมหิวด้วยครับธรรมชาติล้วนๆอร่อยมากขายดีมากโกโก้คือโซเอาแล้วโซเอาอีกนะคะ
อร่อยมาก นี่ปารีเข้ามากันกับปารีปารีก็ไปขายเฉย
ปารี่ก็ขายคือปารี่แบบว่าอะไรดีปารี่ขายทุกอย่างนะคะ อะไรดีปารี่ก็ว่าดี
มีคนขายเยอะนะคะ
ชนค่ะ
เป้ ไม่ได้ลูกอย่าดึงผมแม่เป้ เป้อย่าดึงวิกแม่
เป่าเป้อยากกินหอมแล้วส
โอเคิเป้จะพร้อม เป้จะพร้อมมาแคตตี้เรามาช่วยกันดูกิน นี่นี่ชงรสอะไรโกโก้
โกโก้โกโก้ขายดีมากพี่กิฟต์
โอเค เดี๋ยวแคตตี้มาดูไปพร้อมๆกันอ่ะอย่าไหนพูดใหม่สิคะขายใหม่เท่าไหร่นะสามร้อยเท่า
ได้เลยค่ะ
ไหร่นะ
กล่องละสามร้อยเก้าสิบหนึ่งกล่องนะคะมีสิบซองตกซองละแค่สิบเอ่อสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะทุกคนอัน
กล่องละ
โอเคเปาพอแล้ว
นี้ทานได้วันละสองซองค่ะช่วยคุมหิวจากไฟเบอร์ด้วยนะ คะอร่อยมาก
อย่าอย่าเพิ่งเช็ดน้ำตรงนั้นก่อนตรงนั้นเปียกที่สีอะค่ะ เอากระดาษมาเช็ดหน่อย โอเคจะมีคนมาจับแล้วนะแคตตี้ ชงไปกินไปแล้วช่วยพี่ดูด้วย
มา
มา
ได้ค่ะ
แคตตี้กินแบบร้อนๆหรือกินแบบใส่น้ำแข็ง
แค่มาหน่อย
แพตตี้ชอบร้อนแต่ว่าถ้าใครชอบใส่น้ำแข็งอ่ะก็ใช้สองซองชงกับน้ำร้อย มิลลิลิตร นะคะแล้วก็เทใส่น้ำแข็งได้เลยฟินเหมือนกันนะคะเข้มข้นมาก
ถ่ายเป็นวิดีโอด้วยพี่ถ่ายเป็นวิดีโอด้วย
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับไว้ก่อนนี่นี่แคตตี้เดี๋ยวดูนะ
มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ มาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายว่าอะไร
โอ้ยใคร จะได้ แอล เอส Ring
ตอน ตอนอ่าเอาใหม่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 อ่าอ่า
เอา
อธิบาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาทุกคนเริ่มเริ่มได้นะ
โอเคตอนนี้เรามาถึงลาโจนะครับซึ่งเป็น
อร่อยมาก
เดี๋ยวก่อนหาทีมดูไลฟ์ก่อนตีเปิดโทรศัพท์นี้ดูไลฟ์พี่เดี๋ยวก่อนพี่จะให้ดูเพราะว่าพี่ต้องการผู้โชคดีห้าคนจะได้ให้ แอล เอส Live แหมบีเธอหยิบออกมาเน็ตก็ไม่มี
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่อ่ะวิดีโอไว้อยู่
โอเคโอเคเรากำลังจะอธิบายวัฒนธรรมนะฮะของคนจีนครบหนึ่งขวบนะฮะเราจะต้องจัวโจนะจัวโจคือจับอาชีพของเรานะต่อไป ไปเลยในอนาคตเราจะเป็นอะไร
อะไร ตึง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 
เดี๋ยว
พี่ปอยอย่าบังอะไร
เครื่องคิดเลขมาแรงมาก
เงียบนะเงียบ
จะเป็นนักเกม
เกมเมอร์เหรอเดี๋ยว
หยิบต้อง
จอย
ให้ชัวร์ก่อนให้
ต้องหยิบ
เกม
make sure ก่อน
อุ้ย
ปาเป้ชัวร์หรือเปล่า
มีใครบ้างตีแคปไว้นะมีใคร
มีอย่างอื่นนะ
เห็นมีใครเขียนมาได้ป่ะ
มีอย่างอื่นด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยหมายเปลี่ยนละ
ก่อนมาจะตอบกล้องกัน
อุ้ย อุ้ย
อ่าต้องถือขึ้นมาด้วยเหมือนเป่าเปาเลยจ้า
อุ้ย ต้องถือขึ้นมาก่อน
อ้าว ไปก่อน
ต้องถือขึ้นมาก่อนต้องถือแล้วลุกขึ้นยืนก่อน
ต้องถือขึ้นมานะ
ถือลุกขึ้นยืนป้า ก้อยว่าอะไรป้าก้อยว่าไม่เหรอยังยังคิดอยู่เอ๊ะอะไรดีนะ
เดี๋ยวไม่ต้องยืนไม่ชอบไม่ชอบ
เอ๊ะโอ๊ยคิดคิดเลย
อันนั้นแปลตาไงคะ
เอ๊ะอะไรนะคิดก่อนคิดก่อนถ้ายืน
ต้อง stand up นะ
ถ้ายืนขึ้นแล้วคือใช่
เยอะนะได้
ยังยังยัง
ตีถ้าเห็นแล้วแคปไว้นะเดี๋ยวพอตอนเป้ยืนแล้วเห็นใครแคปไว้เลยนะ
ฉันไม่สนใจ
เฮ้ย
จับฉลากนะครับ
มา อ่านกันที่ไพ่เลยลูก
เอ้ยเอ้ยแต่เร็วอุ้ย
เป็นเชฟเหรอ
เอ้า
อุ้ยเลือกเงินอุ้ย
ต้องยืนนะบอกแม่ต้องยืนนะ
ต้องยืน
เดิน
ยืดแม่ยืดยืด
ไป เดิน
มาม้าเนียน
เชียร์เชียร์กันเซมพี่
เอ๊ะเอาอะไรดีเป้ว่าเอ๊ะอะไรดีนะ สีไม่สนเลยไม่ใช่สายจิตรกรอุ้ยลูกบอลจะเป็นนักกีฬาเหรอ
เฮ้ย
จะเป็นนักกีฬา พี่ก็จะเป็นเหรออุ้ยอุ้ยมีคนจะลุกขึ้นแล้วจะเป็นนักกีฬาอุ้ยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นด้วยกันได้ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ๊ย
เป้ทำให้ทุกคนรุนมาก เป้ ลุกแล้ว
สรุปได้นักกีฬาลูกบอลมีใครได้บ้างไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
เป็นด้วยกัน
ไม่แค่พี่ใจเย็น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 
เป็นด้วยกันเป็นด้วยกัน
ใจเย็นบอกว่าใจเย็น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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆเป็น ใจเย็น ใจเย็น
เปาอยากเป็น
ใจเย็นสิ
ใจเย็น
ด้วย
น้อง
ใจเย็นใจเย็นเย็น
น้องก็อยากเป็นนักกีฬาเปาก็อยากเป็นนักกีฬา
เป็นด้วยกันเป็นด้วยกัน เป็นด้วยกัน
เป็นด้วยกันตีกอล์ฟด้วยกัน
เป็นนักกีฬาเอ้าเป้
ถูกนะเปาเล่น
เป้เอาอะไรเป้สรุปเป้เอาอะไร เป้อะไร
เปามีเพื่อนเล่นไม่ดีเหรอ
เป้อะไรเป้จะเป็นไพ่เหรอเป้ไม่ทันแล้วลูก เป้ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นอะไรคะสรุปได้นักบอลนะคะเป็น นักกีฬา
เย้
จะเอาอะไรกัน
แคปเลยแคปมีกี่คนที่ถูก
รับ แอลเอส Drink กันไปเลยคนละกล่อง
มีกี่คนถูก เห็นยังเมื่อกี้มีใครตอบบ้างเมื่อกี้มีเลื่อนพี่เห็นอยู่นะ มีลูกบอลมีคนหนึ่งคุณสลีปแบร์ ลูกโลกใครบอกลูกโลกลูกโลกไม่มี คุณไอซ์โคพี่เห็น
ไม่
มีลูกบอลคุณพีแพตตี้ คุณ
ตอนไปที่ไลฟ์แบบบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้หนู
ได้สามคนละสี่คนละ
แม่สรุปหน่อยให้น้องเลย
ใจเย็นแล้ว
ค่ะพี่น่ารักไม่เป็นไร
ด้วยกันได้ใช่ไหม
เป็นด้วยกันได้ถ่ายรูปด้วยกัน
นี่โหตอนหลังลูกบอลมาเต็มเลยนะคะหลังจากเสร็จ
เดี๋ยวก่อนนะแม่ดูอีกมีใครอีกครบยัง มีอีกยัง
นี่นี่เพิ่งออกเป็นนักกีฬาด้วยเหรอ
มีมี มีคนบอกหยิบลูกบอลเดี๋ยวก่อนนะแม่หานี่ครบยัง
แล้วป๊าถ่ายรูปกับน้องนี่ไงหนูถือ
แล้วเดี๋ยวแม่ให้คน
มีคนบอกว่าน่าจะเป็นนักแสดงทำได้หลายอาชีพ
สองคนสองคน
โอ้ ลูกบอลโอเคโอเคเห็นละโอเค โอเคแม่แคปแล้วเดี๋ยวแม่จะติดต่อไป นะคะเดี๋ยวให้คนติดต่อไป
แอดมินเราก็กำลังแคปอยู่
แอดมินเรากำลังแคปอยู่นะคะแจกอะไรน้องแคตตี้
จาก แอล เอส Drink นะคะถ้าใครได้ไปชิม แล้วอร่อยไม่อร่อยติชมกันด้วยนะคะรับรองว่าชอบแน่ๆค่ะตอนนี้ขายดีมากหลังจาก
โอเค
เป็น
สินค้าล็อตแรกที่ส่งออกไปนะคะคนมาซื้อซ้ำกันเยอะมาก
นักแล้ววอลเลย์บอล นักกอล์ฟเหรอ
ค่ะ พี่โอเค
ปัง
ขอบคุณนะแคตตี้อยู่ดีๆพี่ก็เอาแคตตี้มา join live แล้วก็แจกของเฉย
ค่ะ
เดี๋ยววันหลังมามามา happy หลานนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ส่งไปเพิ่มนะพี่กิฟต์ได้ข่าวว่าบางรถหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ตอนแรกๆตอนนั้นเกือบเกือบจะจับอะไรนะขอไป
เดี๋ยวส่งไปให้เพิ่มนะ
ได้
นี่เกือบจะจับไหม
ขอบคุณนะเดี๋ยวไว้พี่อุดหนุน bye bye
ได้แต่ว่าใครที่อยู่ในไลฟ์นะอย่าลืมอย่า
บายบาย
จ้า
โอเคบายบาย
ลืมโปรโมชั่นนะคะถ้าแคปจากไลฟ์นี้นะส่งฟร
จ้า
แต่ก็ชีอบที่สุดแล้วแหละ
ทุกอย่างเลยค่ะแคปมาสั่งได้นะ ไลน์ at lifesaver dot bkk ค่ะ
โอเคขออีกทีซิ Life Saver เลยนะ
การขาย
อีก Life Saver เลยนะ
ไลน์นะคะ at lifesaver dot bkk นะคะแอดมาสั่งกันได้เลยแคปจากไลน์นี้ส่งฟรีทุกรายการค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
โอเค
โอเคโอเค
โอเค bye bye แคตตี้พี่ไลฟ์ต่อแคตตี้เป็น
bye bye happy birthday เป่าเป้นะคะ
ใหม่ ปอเป้ โอเค
love love โอ้ยอยากเจอมากเลยอ่ะหมดโควิดเจอกัน bye bye ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่รู้ว่าอยากเจอพี่เลยกดให้จอยโอเค ปิดไปเลยแคตตี้ปิดเองพี่พี่จะไม่ปิดพี่ปิดไม่เป็น
ปิดเลยเดี๋ยวนะ
กดกากบาทไปพี่ทำไม่เป็น
โอเคหาวิธีก่อน โอเค
เป็น
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
อยากเป็นตากล้องพี่ยังรู้
พี่เปาพี่เปาให้น้องเป็นด้วยกันใช่ไหมโอเคพี่เปาเก่งนะพี่เประงับอารมณ์เก่ง
เมื่อกี้หนูยกลูกบอลขึ้นแล้วหนูก็จับมา
โอ้ยนี่ไงอยากเป็นตากล้อง
ไม่เป็นไรลูกโอเคไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
แม่ค่ะ อยากหยิบแล้ว
หนูอยากเปลี่ยนชุดเหรอคะ
ไม่ใช่หนูอยากหยิบ
ได้หนูก็อยากหยิบหนูเลือก
เปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
ได้
เอาเปา
ให้
ค่ะได้
ลองอยู่ดิ
น้องหยิบให้น้องหยิบ
ได้
เป้ทำไมลูกอยากเป็นนักกีฬาเหรอคะ
เปาอยากเป็นอะไรนะ
เห็นชุดบาสด้วยโอ้ยอยากเป็นตากล้องด้วย ไม่ทันแล้วแกะของขวัญกันไหมเป่าเป้พี่มาดูของขวัญที่แม่กับป๊าให้เป่าเป้กับ พี่เปาดีกว่าพี่เปาก็มีของขวัญให้เป้ พี่มาแกะของขวัญกัน
ไหนมาถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่เปาถ่ายรูปกับของขวัญกับน้องไหมคะ
ตกลงเป้จะเป็นอะไรคะเป้
เออจะถ่ายรูปตากล้อง โอเคเอากล่องเล็กก่อนของแม่กับป๊าเป็นของขวัญที่ให้เป่าเป้ พี่ยังถ่ายคลิปไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวถ่าย ถ่ายรูป
เบจ๋า
ไม่งั้นก็ให้ตีถ่ายถ่ายกล้องแนวนอนโทรศัพท์ที่รักอะถ่ายคลิปไว้แล้วก็ให้เอิงถ่ายรูปภาพนิ่งมาพ่อมา แกะ พ่อมาแกะ มาพี่บีมาถือไลฟ์ไปให้แม่ พูดภาษาไทยได้ เป้ค่ะมา มา พี่พี่เปาใส่เสื้อเสร็จมาแกะของขวัญกันแล้วมาป้ามา
เขาอยากเข้าไลฟ์ตอนนี้ไหม
เปาใส่เสื้อเสร็จโอเค นี่ของขวัญจากป๊าป๊ามามานะ
ไม่ใช่เจ๊ไม่ใส่เสื้อผลนี่นะ
นี่ตั้งไว้ครับ
ตั้งไว้ตั้งไว้ง่ายสุดแล้ว
โอเค
แนวนอนเนาะ
นี่
มันเป๊ะ
รอให้ตั้งกล้องก่อน
เป๊ะติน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 
แม่นึกว่าเป้จะหยิบไพ่อ่ะแม่ถ้าเป็นแม่แม่ก็ใฝ่ฝันอยากเป็นนักพนัน
เปิดบอล
เปิดเปิดบ่อนที่เมืองนอก
เล่นไพ่เก่งก่อนพีท เล่นไพ่เก่งก่อน
แก่เลยนะ
ยังค่ะให้น้องแกะนะลูกนะ
เราอีกแล้วอีกแล้ว
นะพี่เปามานั่ง
นะ
ขิงอีกแล้วขิงเก่ง
ข้างนะ เดี๋ยวเจ้ ของขวัญของเจ้ที่ให้น้องเดี๋ยวเจ้ต้องเป็นคนมอบและให้น้องกับเจ้ช่วยกันแกะโอเคอันนี้ของแม่กับป๊าอ่ะเป้มา
สายขิงอ่ะ
อยากแก่ด้วย
ได้สิ
แกะด้วยกันไซ
นี่ไงแกะด้วยกันอ่ะเป้มาพี่เปาช่วยแกะ
อ่ะเป้เป้จะแกะอันไหน
แกะเป้ เป้ถ่ายรูปของขวัญตัวเองชี้แชะชี้แชะ ชี้แชะ
อันนี้ของเราใช่ไหม แล้วนี่ของใคร
ของ
ของเจ๊
มีของอากงอาม่ากับของเป่าเป่าเป่า
นั่นของปั๊บเปิ้ลปะ
แล้วก็ของป้าเปิ้ล
นี่ของบ้าน
เนี่ย
ของป้าเปิ้ล
so cute อ่ะ
นี่เบาๆเบาๆนี่ก็เบาๆพ่อแกะเบาๆโอ้เบาๆเบาๆ
ว้าว
อันเนี้ยของขวัญน่ะ
รถไฟ
แม่ให้เหมือนตอนที่ PaoPao เด็กๆเลยนะ
ใช่ custom มาเลย
ปิดทีวีไปเลยจ้ะ เป็นเหมือนตอน PaoPao เด็กๆเลยครั้งแรกวันเกิด PaoPao ตอนขวบแรกอันนี้อย่าเพิ่งแกะหรอกนะ แล้ว
เหมือนกันพี่น้องกันสองคน
เป็นเก็บเอาไว้ได้วันหนึ่งที่ไม่มีเป่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งอันนี้มีเงิน
ของเจเจอยู่ไหนอยู่ในห้อง ของเจเจอยู่ในห้องมั้ง
นี่ป๊าเป้ดูสิอะไรอุ้ยดูนี่สิน่ารักไหม
เจ๊เจ๊ขอดูหน่อย
นี่วันหนึ่งที่ไม่มีป้ามาแล้ว
นั้นของปลาปลาที่มี
วันหนึ่งที่ไม่มีป้ามาแล้ว PaoPao เป่าเป้ก็จะได้เห็นแล้วก็นึกถึงป้ามานะ
ทำไมฟ้าลุกออกมา
ป้านั่งได้ ป้าเป็นบุคคลเสริม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหลุดฟ้าเมื่อกี้เดี๋ยวเอากาวประช้างมาติดเนี่ยทีมันต้องไม่หลุดสิ
เปล่า เป้ดูนะเป้อย่าดึงสิมันจะพังตอนนี้เลยลูก
นี่เอาฟ้าหลุดเดี๋ยวเอากาวตาช้างมาติดเพิ่มได้
เป้ดูนะอ่ะหมุนหมุนเพลงหมุนเพลง หมุนเพลงหมุนเพลง เป้ดูนะ หมุนรอบตัวพ่อวางไว้ น่ารักปะ มีป๊าป๊าไหนคนไหนเป่าเป่าเป่าว่า ใช่
เป่าเป่า พี่เป่าอุ้มน้อง
อุ้
น่ารักไหมป๊าเป้ขอบคุณค่าก่อน
ย ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าก่อน ยิ้มหวานกัน
ทำได้
อันนี้มีป๊าม้าอุ้มป๊าเป้อยู่แล้วป๊าป๊าก็ นั่งอยู่ข้างๆนะป๊าป๊าน่ารักไหม
ป๋าล่วงไปแล้ว
เย้ เอาของพี่เปาบ้างของพี่เปาบ้างถ่ายรูปก่อนป้ามาถ่ายรูปกับ PaoPao PaoPao มา เอาไปมา เก็บไว้ให้เป้ดู
เข้ามา
หนึ่งสองสามค่ะ ปาเป้ หนึ่งสองสาม
อืมพังละ
โอเค ของแล้ว
พังแล้วครับเปล่าเป้ ยังไม่ทันยังไงเลย
ของพี่เปาอันไหนนะอันไหนของพี่เปาไม่รู้
อ๋อมันเป็นแม่เหล็กอะเนาะ
อันไหนที่เป็นฟุตบอลอันนี้อันนี้ของพี่เปากล่องใหญ่เบ้อเร่ออันนี้ของพี่เปาแกะเร็ว
ฟุตบอลอันนั้นฟุตบอล ใช่ฟุตบอลน่าจะใหญ่
แกะเร็วพี่เปา อันนี้เจ้ซื้อให้ใครคะเงินเจ้เองนะเนี้ย เงินพี่เปาเองพี่เปาซื้อให้น้อง เงินของพี่เปาเปาเป้ดูซิพี่เปาแกะอะไรให้
โอ้โหจะได้ซื้อแก่เบลเลอร์เลย
เจ้ซื้อของขวัญให้น้องเจ้เลือกเองแล้วก็เจ๊เจ๊ก็จ่ายเงินเอง
เจ๊เก่งอ่ะ
เจ๊จ่ายเงินเองด้วยอ่ะเป้ดูดู
พี่โบดูดูดีๆค่ะพี่โบ
เฮ้ยขอแบบขยับคอนิดนึง
อุ้ย
แตกจะหักแล้วหักแล้ว
เออ
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวแม่ก็เชื่ออีกเดี๋ยวแม่
แม่ก็งงอยู่ ใช่ ใช่อ๋อไม่ใช่ของพี่ปอนี้อันนี้ ของอาม่าอากงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ อ่าให้อากงอาม่าให้ก่อนก็ได้
ให้กอมากก่อนสิแกะไปแล้ว
ให้อากงอาม่าให้เลยอ่ะแกะแกะแกะ
เป้ เป้ไปเอาของขวัญก่อน เอาขวัญก่อน
โอ้โห นี่มันของป่าเป้หรือของพี่เปากันแน่นะ
ของเป้เปิดทั้งวันเลยเปิดเดินเข้าเดินออกทั้งวัน และนี่ของป้าเปิ้ลดูสิป้าเปิ้ลให้อะไร เป้อย่าเอากระดาษเข้าปากนะแม่ขอหันมาอีกทีเป้กินกระดาษเข้าปาก แม่งงเลยนะลูก
ชู
อันนี้ของป้าเปิ้ลโอ้โห สวยเก๋ลัสมันแตน
เอามีแว่นด้วยอ่ะคิ้วคิ้ว
เปาเป้ป้าเปิ้ลให้อะไรลัสมันแตน
มีโบ ด้วยอ่ะ
โอ้ยดูโบสิลัสมันแตนบาเบอร์
น่ารักบอกไปดูสิ
เอ๊ะป่ะ โอ้ยน่ารัก
คิ้วคิ้วอุ๊อาจิ
ไม่ชอบไม่ชอบเลย
ไม่ชอบอ่ะ
เศร้าหรอ
ต้องใส่ลูกต้องหัดใส่ไว้นะ
ป้าอุตส่าห์ส่งมาให้ป้าป้าอยากให้หนูใส่
อยากให้เขาแม่ เออ แล้วก็ป้าเขามีเงินให้ด้วยนะนี่ นี่เป้ชอบอันนี้แม่รู้เมื่อกี้เป้เลือก
อืมดีมากอันนี้เก็บไว้โลก
เป้ เป้ลูก
แม่ชอบนะ
พี่ว่าเอาไปซื้ออะไรดี เอาเงินไปทำอะไรพี่ว่า
ลงทุนกับป้าได้นะช่วงนี้ป้าแม่นอยู่
ลงทุนกันอะไร ลงทุนอะไรเอาไหม
เหี้ยแกของหนูแล้วอ่ะ
เอาแกะของหนูเลย ของของอากงอาม่าเดี๋ยวให้อากงอาม่าก่อน
อยู่ซ่าเป็นมันหนู
เป็นโบททั้งสองชั้นเลยเหรอคะ
จ้ะ อ่ะ
เออหน้าทิ่มแล้ว
หัวทิ่มแล้วหัวทิ่ม นอนไปนอนไป
โหใหญ่เกิน
เออ
น่ารักมาก
ได้ไหม
เอา
เดี๋ยวถ่ายแต่อันนี้ไว้ให้พี่หน่อยนะ
เอา
ถ่ายละ
พี่จะลงอุ้ยเป้เออ
ถ่ายเป็นคลิปเลย
พี่ขอถุงดำหน่อยได้ไหมจ๊ะมาเก็บเศษอันนี้กลัวเป้อุ้ยน่ารักมากเลยนะแม่เนาะ
เปิดยังไงเนี่ย
อุ้ยโอเป้ดู
เดี๋ยวเปิด
โอ้ my
สิ
จากตรงนี้
god คุณป้า
โอ้ยเจ๊
ค่ะ เดี๋ยวพี่ลองเปิดดูค่ะ
มาแม่อายให้ โอ้
อ่ามันนาทีมันเด็กใช่
เต้ โอ้โห โอเค
แกะเลยพ่อแกะ
อันนี้นะคะพี่เปาให้
แกะแกะเลย
โอเคทุกคน ดูเห็นไหมเจเจซื้อของขวัญอะไรให้เห็นไหมคะ ที่เตะบอลค่ะ เจซื้อเองนะคะนี่ของเจเจปะเป้ขอบคุณเจก่อน ก่อนก่อนเจก่อน
ไอเจลลี่เหรอคะเจ
<laughs> อุ้ยมีลูกบอลนะอุ้ย
อ๋ออ๋อเตะบอลได้ด้วย
เตะบอลได้แล้วก็ทำอะไรได้อีกนะพี่เปา
เจ๋ง
ทำอะไรได้อีกอะลูก ที่พี่เปาเลือกทำอะไรได้ อีกคะ
ต้องต่อต้องต่อ
ของเล่นน้องทำอะไรได้อีก
อ๋อมาโยนโบว์ลิ่งได้ด้วย
ใช่เจเขาบอกเล่นได้หลายอัน
เจ๋งอันนี่เจ๋ง
แต่เป้ขอบคุณค่ะ พี่ก่อน